สวัสดีครับวันนี้นะครับ Autospinn นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับหนึ่งในรถยนต์ที่รักโลกที่สุดในโลกของเราเลยนะครับก็คือเจ้าคันนี้ครับ Nissan Leaf นะครับซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งรถยนต์ยอดเยี่ยมของโลกเลยนะครับในปี 2011 คือจริงๆถึงแม้จะมีเรื่องของความเก่าเรื่องของอะไรมามากแล้วเนี่ยเพราะโมเดลใหม่เนี่ยก็เตรียมตัวที่จะตามมาในไม่ช้านี้ละแต่ว่า Nissan Leaf เองเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ในแง่ของการเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่วิ่งด้วยไฟฟ้าทั้งระบบเนี่ย น่าจะเป็นไม่กี่คันในโลกนี้แล้วล่ะนะครับตัวของรถเองเนี่ยยังใช้เทคโนโลยีรุ่นเก่าซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ใช้ในการเปิดตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับเรานะครับก็เลยขอยืมมาทดลองมั่งนะครับเพราะเราอยากรู้ว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองมากขนาดไหนถ้าเอามาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงว่ารถมันน่าใช้งานขนาดไหนกันครับ
นิสสันมอเตอร์เริ่มต้นโปรเจกต์ Nissan Leaf ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี 2009 และพร้อมจำหน่ายจริงในช่วงปลายปี 2010 Nissan Leaf ทั้งในญี่ปุ่น อเมริกา และยุโรป ซึ่งถือเป็นยานยนต์พลังไฟฟ้ารุ่นแรกที่ขายจริงและขับได้จริง พร้อมกระแสตอบรับที่ดีด้วยยอดขายรวมทั่วโลกมากถึง 200,000 คันในระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดนิสสันได้เผยโฉม Nissan Leaf เวอร์ชันใหม่ รุ่นปรับโฉมโมเดล 2016 ที่มีการพัฒนาแบตเตอรี่ให้เก็บไฟฟ้าได้มากขึ้น และวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิม แถมยังออกมาโชว์นวัตกรรมการชาร์จไฟแบบไร้สายสำหรับ Nissan Leaf ให้ได้ฮือฮากันอีกด้วย สำหรับ Nissan Leaf คันที่เรานำมาทดสอบนั้นเป็นเวอร์ชัน 2012 ที่มาพร้อมตัวถังแบบแฮชแบ็ก 5 ประตู ดีไซน์โค้งมนดูพริ้วไหวหน้าตาคล้ายๆกับ Nissan Tiida แต่จะใหญ่กว่าและดูทันสมัยในแนวรถอนาคตมากกว่า พร้อมตกแต่งในธีมสีฟ้าขาวสไตล์รถรักโลก ตั้งแต่ไฟหน้ารูปใบไม้เป็นทรงยาวแบบฮาโลเจน พร้อมเลนส์สีฟ้าใส ไม่เว้นแม้แต่เสาอากาศที่ดูน่ารักยังกับรถของเล่น ไปจนถึงล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมยางบริดจสโตน อีโคเปียขนาด 205 55 R16 ก่อนจะจบตรงบั้นท้ายที่ดูอวบอัดพร้อมไฟท้ายแบบ LED ในโคมใสรูปทรงยาวรับกับเส้นสายที่โค้งมนได้อย่างลงตัว พร้อมประทับตรา Zero Emission ยืนยันว่าคันนี้คือรถไร้มลพิษของแท้แน่นอน พร้อมช่องชาร์จไฟที่ฝากระโปรงหน้ารถ คือพอร์ตแบบมาตรฐานสำหรับชาร์จไฟบ้าน 220 โวลต์ ซึ่งต้องชาร์จด้วยชุดชาร์จไฟฟ้าที่มีมาให้ในกระเป๋าเป้ท้ายรถ และใช้เวลากว่า 8 ชั่วโมง กว่าจะชาร์จเต็ม ส่วนอีกพอร์ตคือแบบ Quick Charge สำหรับใช้กับไฟฟ้าแรงดันสูง 480 โวลต์ จากสถานีชาร์จไฟฟ้า ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วเพียง 30 นาทีก็ชาร์จเต็มพร้อมใช้งาน โดยจะมีไฟกระพริบสีฟ้า 3 ดวงบนคอนโซลหน้า เป็นตัวบอกสถานะการชาร์จไฟ ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัยด้วยโทนสีครีมสลับเทา พร้อมสอดแทรกอารมณ์หรูด้วยวัสดุสีดำเงาแบบ piano black ตามจุดต่างๆในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ประกอบกับฟังก์ชันต่างๆ ที่เน้นให้ใช้งานง่ายไม่มีอะไรวุ่นวายและเข้าใจยาก เพียงแค่กดปุ่ม power มาตรวัดแบบ 2 ชั้นสีฟ้าก็จะสว่างขึ้น พร้อมแจ้งข้อมูลการทำงานต่างๆ คันเข้าเกียร์รูปทรงกลมใช้งานง่ายและเบามือมากๆ นอกจากนี้ยังมีเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้ใช้งานอีกด้วย ในส่วนของออปชันนั้นถือว่าพอมีให้ใช้งานเท่าที่จำเป็น เช่น พวงมาลัย 3 ก้านอบอวบแบบมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มควบคุมหน้าจอแสดงผลและเครื่องเสียง พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ และจบด้วยระบบปรับอากาศแบบออโต้ที่ดีไซน์แผงควบคุมได้สวยงามเข้ากันกับแผงคอนโซลได้อย่างลงตัว Nissan Leaf มาพร้อมพลังขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิงโครไนซ์กระแสสลับ 3 เฟส พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ 48 โมดูล เวอร์ชันแรกความจุ 24 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดที่ 109 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงถึง 280 นิวตันเมตร โดยจะส่งกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์แบบ Single Speed ลงสู่ล้อคู่หน้าที่สามารถแสดงพลังได้ตั้งแต่เริ่มออกตัว ถือเป็นจุดเด่นของรถแบบ EV ที่สามารถรีดแรงบิดสูงๆ และสร้างแรงดึงได้ทันทีตั้งแต่กดคันเร่งแบบไม่ต้องรอรอบ และทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ที่ 11.27 วินาที ก่อนจะทำความเร็วต่อเนื่องไปจนรู้สึกว่าเริ่มตื้นในช่วงตั้งแต่ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และค่อยๆไหลขึ้นไปจนถึง top speed ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่รีบร้อน ในด้านของความประหยัดนั้น Nissan Leaf ที่ชาร์จไฟมาทั้งคืนจนเต็ม ก็พร้อมให้เราขับไปทำงานจากบ้านย่านบางบัวทอง ถึงออฟฟิศที่พระราม 3 บวกกับการขับไปกินข้าว ไปโน่นนี่นั่นตามปกติ จนไฟในแบตเตอรี่ใกล้หมดที่ระยะทางประมาณ 95 กิโลเมตร โดยมาตรวัดยังโชว์ว่าวิ่งต่อไปได้อีก 25 กิโลเมตร รวมๆแล้วจะสามารถขับใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ประมาณ 120 กิโลเมตร ซึ่งใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่าสรุปแล้วมันประหยัดไหม ซึ่งถ้าให้คิดออกมาเป็นราคาค่าไฟต่อระยะทางนั้น เราต้องนำผลทดสอบมาแทนค่าในสมการนี้คือ 1 ยูนิตเท่ากับวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าหาร 1,000 คูณระยะเวลาการใช้ไฟ แล้วนำผลลัพธ์ของการใช้ไฟที่ได้ มาคูณกับราคาค่าไฟพื้นฐานและค่า FT ต่อหน่วย แล้วค่อยหารด้วยระยะทางที่วิ่งได้จากการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง คำตอบที่ได้คือ 1 บาท 34 สตางค์ต่อกิโลเมตรสำหรับการขับใช้งานจริง และถ้าเราวิ่งได้ตามที่โรงงานเคลมไว้ที่ 160 กิโลเมตร รับรองว่าจะประหยัดได้ถึงกิโลเมตรละ 75 สตางค์เท่านั้นค่ะ ส่วน handling ในการขับนั้น สิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนคือความนุ่มและเงียบ โดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์มากวนใจ ประกอบกับช่วงล่างสไตล์รถแฮชแบ็กที่ด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง และแบบ torsion bar ที่ด้านหลังรวมถึงยางที่นุ่มหนึบนั้นส่งผลให้ Leaf มีบุคลิกที่เหมาะกับการขับแบบนุ่มนวลนั่งสบาย ตามสไตล์รถรักโลก มากกว่าจะไปซิ่งปาดซ้ายปาดขวาให้เสียลุคส่วนพวงมาลัยนั้นถือว่าหน่วงน้ำหนักได้ค่อนข้างดี ขับง่ายสบายมือ ก่อนจะปิดท้ายในเรื่องความปลอดภัย ซึ่งนิสสันได้จัดชุดดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พร้อม ABS EBD และ BA ไปจนถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ มาให้ได้อุ่นใจในระดับหนึ่งสำหรับรถพลังไฟฟ้า ถึงแม้ในจังหวะเบรกจะต้องออกแรงกดมากไปสักหน่อยก็ตาม แต่โดยรวมถือว่าเอาอยู่ในระดับที่เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปค่ะ
โดยสรุปนะครับ Nissan Leaf คันนี้นะครับถ้ามองในเรื่องของการใช้งานนะครับเอาจริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยมันติดขัดอยู่เรื่องเดียวแหละคือเรื่องระยะของการขับนะครับซึ่งแม้สเปคเนี่ยจะบอกว่าวิ่งได้160 โลนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยเมืองไทยเนี่ย หน้าไมล์เนี่ยโชว์ว่าวิ่งอยู่ได้ประมาณ96 โลทุกครั้งนะครับ96 กิโลเมตรทุกครั้งปัญหาก็คือยิ่งคุณขับเร็วเท่าไหร่ยิ่งคุณขับเร่งเท่าไหร่เนี่ย ระยะทางที่วิ่งได้มันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของการใช้งานติดอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องของการชาร์จไฟนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราต้องชาร์จไฟบ้านอยู่เพราะว่าสถานีชาร์จที่เป็นสถานีชาร์จความเร็วสูงเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีใครเปิดให้บริการกฟน.มีอยู่แต่ก็เข้าไปใช้บริการค่อนข้างยากนะครับในส่วนอื่นของรถเนี่ยเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของการตอบสนองด้านการใช้งานอื่นๆเนี่ย โดยส่วนตัวผมถือว่าค่อนข้างลงตัวละนะครับอยากจะให้นิสสันปรับอะไรสำหรับรถคันนี้ก็เรื่องเดียวเลยครับระยะทางอยากให้วิ่งได้สัก200โลเนี่ยกำลังสวยเลยซึ่งได้ข่าวว่าก็กำลังพยายามทำเรื่องนี้กันอยู่นะครับประเทศไทยจะมีโอกาสได้ใช้รถอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย นอกจากถามค่ายรถแล้วเนี่ยคงต้องถามรัฐบาลด้วยนะครับว่าจะมาสนับสนุนในเรื่องนี้ขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ Autospinn ในทุกช่องทางนะครับ YouTube Channel Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะพาไปไหนไปพบกับรถอะไรกันใหม่ครับสวัสดีครับ